ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพียงแค่รู้ ปฏิบัติการทางจิตเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความพ้นทุกข์ โดย พ.นวลจันทร์ หรือพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโญ บทเสริมหนึ่ง ดูก่อนโสนะ โกลิวิสะ เมื่อเธออยู่ครองเรือน เธอเป็นผู้ฉลาดในการดีดพิณมิใช่หรือ ก็แลสมัยใดสายพิณของเธอนั้นตึงเกินไปก็ดี หย่อนเกินไปก็ดี หรือไม่ถึงซึ่งความตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปก็ดี เธอย่อมรู้ดี รู้ชัดในเสียงพิณนั้นๆฉันใด ความเพียรที่เธอปรารภมากเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ความเพียรที่หย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน ดูก่อนโสนะ โกลิวิสะ เธอจงตั้งความเพียรให้สม่ำเสมอ จงตั้งอินทรีย์ให้สม่ำเสมอ และจงถือนิมิตในความสม่ำเสมอนั้น พระโสนะโกลิวิสะน้อมปฏิบัติตามด้วยความไม่ประมาท ในไม่ช้าไม่นาน ก็ได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ อย่างนี้ทุกข์ไปกับการกระทำเพื่อทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ความพยายามที่จะตะบี้ตะบันในการดับทุกข์เป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความพยายามตะบี้ตะบันในการดับทุกข์เป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งรู้ความพยายามเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ บทเสริมสอง ประทานแก่พระอุบาลีในคราวแสดงโอวาทปาติโมกข์ที่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์ดิถีมาฆปุรณมีดังนี้ ภิกษุผู้ออกบวชใหม่ๆด้วยศรัทธายังใหม่ต่อการศึกษา ควรคบหากัลยาณมิตร พำนักอยู่ในหมู่สงฆ์ผู้ฉลาด ศึกษาพระวินัยให้เข้าใจ เป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควร และไม่ควรประพฤติตนเป็นคนออกหน้าออกตา ในประโยคที่ว่าเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควรนั้น ก็ชัดเจนว่าจะสุดโต่งหรือโต่งสุดๆ ทั้งในสิ่งที่ควรและไม่ควรหาได้ไม่ แต่ต้องฉลาดไม่ยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่นกับทั้งสิ่งที่ควรและไม่ควรนั้น ซึ่งก็ได้แก่ทางสายกลางความพอเหมาะพอดีพอสมนั่นเอง ความสุดโต่งหรือโต่งแบบสุดๆเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความสุดโต่งหรือโต่งแบบสุดๆเป็นทุกข์ ความพอเหมาะพอดีหรือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นมรรค ผลอันเกิดจากความพอเหมาะพอดีหรือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นนิโรธ บทเสริมสาม ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักไม่ชูงวง ถือตัวถือตนเข้าไปสู่ตระกูล เราจะไม่พูดถ้อยคำอันจะเป็นเหตุให้ทุ่มเถียงทะเลาะแตกสามัคคีกัน เราไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แล้วตรัสธาตุกรรมฐานว่าธาตุเหล่านั้นก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหาและทิฏฐิ หลังจากอุปสมบทแล้วได้เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์จนถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ เพราะธาตุกรรมฐานนั่นแหละ ธรรมชาติของจิตย่อมคิดในสิ่งที่ไม่มี ส่วนสิ่งที่มีอยู่ไม่คิด เพราะคิดไม่ได้ แต่รู้ได้ ดังนั้นรู้เท่ากับสิ่งที่มี คิดเท่ากับสิ่งที่ไม่มี แต่สุดท้ายจะรู้แจ้งแทงตลอดในความไม่มี ไม่ใช่ความมี สุญญตาธาตุเท่ากับธาตุแห่งความว่างเปล่าจากตัวตน ไม่มีตัวตนในธาตุ เพราะธาตุก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ จะเป็นตัวเราของเราได้อย่างไร เลิกไปตู่เอาธาตุตามธรรมชาติมาเป็นตัวเราของเราได้แล้วครับท่าน โดยการเจริญธาตุกรรมฐานนั่นแหละ กลับมาติดตามรับฟังเพียงแค่รู้ โดยพรนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้